สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาศิลปะกับคุณครูเฟิร์นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่อง คุณค่าของงานทัศนศิลป์นั่นเองนะคะมาดูงานศิลปะคืออะไรนะคะ ศิลปะเนี่ยก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ ความรู้สึก ปัญญา ความคิด หรือความงามนะคะ ทั้งนี้เนี่ยจะกล่าวโดยรวมนะคะ คือศิลปะเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนประกอบ 3 ประการนะคะ ก็คือ 1. ความงาม 2. มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ 3. มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างภาพนี้นะคะ ก็คือ ก็จะเป็นการตกแต่งบอร์ดในห้องของเรานั่นเองนะคะ ตัวอย่างงานศิลปะในห้องนี้นะคะ ก็จะ มีอะไรบ้างเอ่ย งานศิลปะที่อยู่ในห้องเรา ก็จะเป็นพวกการจัดป้ายนิทรรศการ การตกแต่ง ห้องเรียนนะคะ ลวดลายปกสมุดหนังสือเป็นต้นใช่ไหม อันนี้คือแบบว่าเป็นพวกงานศิลปะที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ต่อไปนะ คำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ก็คือ หากในห้องเรียนของนักเรียนเนี่ยนะคะ ไม่มีการตกแต่งใดๆเลย เช่น ปกสมุด ปกหนังสือเนี่ยไม่มีสีสัน ไม่มีลวดลายอะไรเลยนะคะ ไม่มีการจัดตกแต่งป้ายนิทรรศการหรือว่าบอร์ดในห้องเรียนเนี่ย นักเรียนคิดว่าบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรเอ่ย มันก็จะดูโล่งๆ ดูเหงาๆ ดูแบบ ดูไม่ตื่นเต้นใช่ไหม ดูไม่สดใสเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งหรือว่าศิลปะเนี่ยนะคะ มันก็มีส่วนช่วยให้แบบว่าเรารู้สึกแบบดีขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปนะ คุณค่างานทัศนศิลป์ งานทัศนศิลป์เนี่ยนะคะ มีคุณค่าต่อชีวิตมนุษย์ 3 ด้านได้แก่ 1. คุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ 2. ด้านความคิดและสติปัญญานะคะ 3. คุณค่าทางด้านประโยชน์ใช้สอยนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยนะคะ 1. คุณค่าทางด้านจิตใจใช่ไหมคะมาดูตัวอย่างภาพที่คุณครูให้นะคะ คุณค่าทางด้านจิตใจเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ยกระดับจิตใจ ให้เราเนี่ยประณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูภาพดอกไม้ภาพนี้นะคะ คุณค่าทางด้านจิตใจอันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ ให้ความรู้สึกเป็นไงผ่อนคลายอารมณ์เครียดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะภาพยันภาพนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งส่งเสริมหรือว่าเสริมสร้างความเชื่อมั่นทางจิตใจของเรานั่นเองนะคะสมมุติว่าเอาง่ายๆเลยสมมุติว่านักเรียนเนี่ยบางคนกลัวผีใช่ไหมเอ่ยเราจะต้องเป็นไงคะสมมุติว่าเรามียันเนี่ย แปะไว้ที่ประตูบ้านเราเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอุ่นใจใช่ไหมคะว่าแบบ ผีเข้าบ้านเราไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามียันใช่ไหมเอ่ย นี่แหละค่ะ แล้วก็พวกแบบพวกยันหรือพวกภาพวาดที่เป็นแบบว่า พระพุทธรูปหรือว่าเป็นแบบเป็นภาพวาดยันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนความแบบเสริมสร้างความมั่นใจให้เราว่าพอเรามีภาพนี้หรือว่ามี ยันอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นไงคะรู้สึกหายกลัวใช่ไหมรู้สึกสบายใจขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปนะ ภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยคะจะเป็นสิ่งที่จรรโลงศาสนา สร้างคุณธรรมและก็จริยธรรมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะด้านที่2นะคะก็คือคุณค่าทางด้านสติปัญญานะคะอย่างเช่นภาพนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นสื่อในการเรียนการศึกษานั่นเองนะคะ ต่อไป ภาพที่2นี้นะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมพัฒนาการทางความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะนักเรียนมาดูว่ามันส่งเสริม แบบว่าพัฒนาการทางความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไงนะคะก็คือดูเห็นไหม ลายจักสานเนี่ยนะคะมีเป็น10 ลายเลยเห็นไหมนักเรียน ดูสิคะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนนะคะในการที่จะแบบว่าสานไม้ให้เป็นลวดลายต่างๆนะคะเขาต้องมีแบบมีความคิดสร้างสรรค์มากมากๆเลยใช่ไหม ต่อไปนะคะ เป็นด้านที่3ก็คือคุณค่าทางด้านประโยชน์ใช้สอยนะคะ ศิลปะเนี่ยนะคะก็คือ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะตามพวกบ้านเรือนนะคะบ้านเรือนที่เขาแบบว่าใช้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยศิลปะด้วยเหมือนกันนะคะนักเรียนดูอย่างบ้านทรงไทยหลังนี้เห็นไหมเอ่ยก็จะประกอบไปด้วยก็จะมีเหมือนแบบว่าไงคะ เหมือนแบบว่า หลักการศิลปะนู่นนี่นั่นนะคะเสริมเข้าไปนะคะให้มันดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือเป็นพวก อะไรคะ พวกถ้วยชามนะคะ ผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นพวกของตกแต่งสวน หรือว่าเป็นแบบตกแต่งบ้านเรือนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกรูปปั้นต่างๆนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก อาชีพแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจนะคะก็จะเป็นพวกอะไรเครื่องปั้นดินเผานั่นเองเนาะ อย่างสุดท้ายนี่นะคะก็คือ ใช้เป็นอนุสรณ์สถานนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านแล้วนะคะ การบ้านก็คือคุณครูเนี่ยนะคะจะให้นักเรียนทำแผนผังความคิดในหัวข้อที่ว่าคุณค่างานทัศนศิลป์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ทำเป็น mind mapping เนาะหัวข้อก็คือคุณค่างานทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็แตกออกไปเป็น 3 กิ่งก็คือประโยชน์ทางด้านอะไรคะ คุณค่าทางด้านอะไรเอ่ย อย่างแรก จิตใจใช่ไหม อย่างที่2คืออะไร สติปัญญาใช่ไหม อย่างที่3คืออะไรคะ ประโยชน์ใช้สอยใช่ไหมคะ แล้วใน3อย่างเนี้ยมันแตกออกไปว่าสามารถใช้อย่างไรได้บ้าง นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูในคลิปของครูนะคะ ก็เอามาใส่ใน mind mapping เนาะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะและอย่าลืมส่งไปใน LINE Open Chat ของคุณครูเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ